เศรษฐกิจในประเทศไทยมีฐานสำคัญมาจากด้านการเกษตร ในขณะเดียวกันภาคการเกษตรประสบปัญหาด้านการผลิตและการตลาดมาโดยตลอด โดยเฉพาะปัญหาผลผลิตล้นตลาด พื้นที่เสื่อมโทรมจากการเพาะปลูก จึงทำให้ปัญหาผลผลิตไม่ได้คุณภาพและผลผลิตลดลงอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นกรมส่งเสริมการเกษตร โดยสำนักงานเกษตรจังหวัด ได้มีโครงการจัดเขตพื้นที่เกษตรกรรม หรือบริหารเขตเกษตรกำหนดพื้นที่เหมาะสมในการผลิตสินค้าเกษตร ดังเช่น เกษตรกรต้นแบบในพื้นที่บ้านดง อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก ที่มีแนวคิดปรับเปลี่ยนพื้นที่บางส่วน เปลี่ยนจากการปลูกมันสำปะหลัง มาทำเกษตรผสมผสาน ปลูกพืชหลากหลาย เพื่อลดความเสี่ยงด้านการตลาด มีผลผลิตบริโภคไว้ในครัวเรือน และเป็นรายได้เสริมในอนาคต จึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตรตามแผนที่เกษตร เพื่อการบริหารจัดการเชิงรุก Agri-Map ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลก และสำนักงานเกษตรอำเภอชาติตระการจึงเข้ามา สนับสนุนด้านองค์ความรู้ การดูแลรักษา การสนับสนุนปัจจัยการผลิต และมีการติดตามกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิวาสุวรรณวงศ์ เป็นครัวเรือนของเกษตรกรของนางอ่านประชาราษฎร์ค่ะ อยู่ตำบลบ้านดง อำเภอชาติการ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็ช่วงแรกนะคะที่ปัญหาของเราคือ เราไม่มีความรู้ในเรื่องการดูแลไม้ผล หรือการดูแลต้นไม้อะค่ะ ก็จะมีเรื่อง แมลงพวกอันนี้ค่ะ ก็จะมีทางเกษตรอำเภอเขามาส่งเสริมเรื่อง การ รักษาการ วิธีการรักษาต้นไม้ของเราเนี่ยค่ะ ว่าเออเราต้องทำยังไงอะไรยังไงแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ เราก็รักษาตามที่เกษตรอำเภอเขาแนะนำก็ก็โอเคขึ้นอะไรขึ้น ก็เขาก็มาคอยมา ส่งเสริมเราเรื่อยๆค่ะ มาแนะนำเราเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ นอกจากไม้ผลตอนนี้ที่เราปลูกแซมกับมันสำปะหลังนะคะ ก็จะมีกล้วย มีฟักทอง มีข้าวโพด แล้วก็เป็นพืชผัก ที่เรากินเนี่ยค่ะ ก็ เราก็จะ ส่วนผลไม้พวกเนี้ยเขาก็จะเราคาดการณ์ว่าปีหกเก้า เราถึงจะได้เก็บผลผลิต ก็จะเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายของเราไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็จะมีรายได้ก็เป็นกล้วย เป็นฟักทอง เป็นพืชผักที่เราปลูกเสริมปลูกไอเนี้ยค่ะ ก็จะ มันก็ คือก็จะช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือนของเรา ก็ถ้ามีเยอะมีอันนี้เราก็สามารถเข้าไป จำหน่ายในตลาดในชุมชนได้ค่ะ
จากการเข้าร่วมโครงการดังกล่าว เกษตรกรมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่บางส่วนเพื่อมาปลูกพืชแบบผสมผสาน ซึ่งแต่เดิมนั้นปลูกพืชเชิงเดี่ยว คือมันสำปะหลังอย่างเดียว เกษตรกรยังมีการพัฒนา มีการนำเทคโนโลยีการจัดการระบบน้ำและพลังงานทดแทนมาใช้ในกระบวนการผลิตในแปลง เป็นการแก้ปัญหาด้านแรงงานและลดต้นทุนการผลิต จากนั้นยังมีการแบ่งพื้นที่บางส่วนขุดเลี้ยงปลาและเลี้ยงกบเพื่อสร้างเป็นแหล่งโปรตีนให้กับครอบครัว
ขอขอบคุณสำนักงานเกษตรอำเภอชาติการและสำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลก ที่ให้การ สนับสนุนองค์ความรู้และปัจจัยการผลิตผ่านโครงการ Agri-Map ทำให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
สำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลกอยากเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรที่สนใจในการเรียนรู้การปรับเปลี่ยนพื้นที่เพื่อการเพาะปลูกพืชอื่นๆที่มีความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของตนเองเพื่อเป็นตัวเลือกในการทำการเกษตรลดความเสี่ยงการทำการเกษตรเชิงเดี่ยวและความผันผวนของราคาผลผลิตสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่าน
เกษตรกรท่านใดสนใจจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการปลูกพืช ก็สามารถมาดูได้ที่หมู่ สิบสอง บ้านห้วยน้ำเย็นค่ะ